เอกเอกเอก ตื่นขึ้นมา ตักมารัวๆ สวัสดีสำหรับเช้าอันสดใสในวันนี้ ไหนดูซิจดหมาย กำลังตามหาคนทำงานเก่งๆอยู่ เพราะว่ากระเป๋ามันเต็มแล้ว อ๋อ นี่คือแบบว่า มาโฆษณากระเป๋าใช่ไหม ก็อยากได้กระเป๋าใหม่อยู่เหมือนกันนะ มาครับ กิจวัตรประจำวันฮะ รดน้ำต้นไม้ อ่า พืชสวนของเรา มาครับ รดน้ำต้นไม้กับ พืชสวน พืชผักสวนครัว อ่า การทำฟาร์มมันต้องเริ่มต้นจาก ชีวิตที่สมถะนะฮะ มันเกี่ยวอะไรกัน ปั๊บปั๊บน่ะปั๊บปั๊บน่ะปั๊บน่ะ เอาแล้วครับ การหลีกหนีโลกความเป็นจริงมาอยู่ในแบบนี้โลก หลีกหนีตรงไหน เฮลโล กลับมาจากการตกปลาแล้ว มาหาฉันที่ อ่า ทะเลสีโอครับ วิลลี่ ใครวะ แปะ โอ้จิสโอ้ มันใช้อย่างนี้ได้ เดี๋ยวนะ ทำไม Energy มันลดไวขนาดนี้ เราไวเกินไปแล้ว โซเชียล เพนนีโสด ฮาเล่โสด แคโรไลน์ไม่ อาบิเกลโสด เลอาโสด แจ๊ดก็โสดล่ะ โรบินไม่โสด โอ้โห เซ็งเลยครับ โรบินแจ่มมากพูดเลย craft หรือที่ว่าตอนนี้เรา craft อะไรได้ แคมป์ไฟนี่ ช่วยให้อยู่ในตอนกลางคืนได้ เราอยากจะเรียน skill สักหน่อยก็ อัพอะไรไม่ได้ครับ ต้องการไม้ โอเคครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยสนใจอะไรเท่าไหร่ครับ เริ่มการสำรวจกันต่อเลยดีกว่านะฮะ ดูซิ อ่า เป็นรถบัส โอเค โอเค นี่คือไม่มีอะไร อ้าว เจอของขายได้อีกแล้ว โด โด ดีโด ปลูกอะไรกันไว้ อ๋อ ต้องเข้าไปที่เมืองก่อน นี่ แปะ เปาะ แปะ เปาะ แปะ ชีวิตความเป็นอยู่ที่นี่ดีครับ สบายๆนะฮะ สวนนี่มีอะไรมั่ง ดูเหมือนไม่มีอะไรนะฮะ สนามเด็กเล่น โอ้มีสนามเด็กเล่นนะฮะ เล่นได้ไหมเนี่ย ผมไม่ให้เล่น มีจำกัดอายุการเล่นด้วยเหรอ แปะเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะ โอ้โห แปะเปาะแปะเปาะแปะ อ้าว นี่คืออะไรนี่ เฮ้ย เทลิแกนทาว เข้าไปดูสิ เดี๋ยว มันล็อกอยู่ โอ้โห เซ็งเลยครับ มาตอนเก้าโมงยังล็อกอยู่อีก อันนี้คือไปไหน แปะเปาะแปะเปาะแปะ โอ้ อันนี้บ้าน อ๋อ who is you เอ้ย who are you โอ้ เจ้าคงเป็นเพื่อนใหม่ใช่ไหม เออ เออ กูจะมองมันอยู่แถวนี้แหละ อ้าว หมายความว่าไงวะ หมา นี่เราเข้าไปหาหมาไม่ได้เหรอ เฮ้ย แต่ตอนนี้ที่น่าสนใจคือ การที่เราต้องมีเป้าหมายครับว่า เฮ้ย ไอ้หนู เป็นใครอ่ะ แจ๊ด อ๋อ จะอีแจ๊ดนี่หว่า <laughs> อีแจ๊ด อ้าว สวัสดีครับ โจดี้ อ้าว ผัวกูเค้น เป็นทหาร กำลังทำงานอยู่ จะรู้ว่าเขาจะกลับมาอย่างปลอดภัยอ่ะ เมื่อการเดินทางเขาจบลง อ๋อ ขอให้โชคดีนะฮะ อ้าว คุณใครครับเนี่ย สวัสดีครับ อ้าว มานีด้วย My Nepal chain has been staying at my place โอเค อีมานีไปไหนแล้ว แล้วเราจะซื้อกับใคร ปิดในวันนี้จากมานี อืม ปิดถูกวันมาก กด E เปิดแมป โอเคครับ เราจะต้องไปที่บีชเทพมรณะนะฮะ ทุย ไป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 วัวมอมอ วัวมอมอนี่ โห ยิงทีเจ็บเลยครับ ทุย มันปืน โอ้ อย่างอย่างอย่างเล่น อย่างเล่น นี่หลุมศพใครครับเนี่ย เดี๋ยว เจือกอีกแล้วนะฮะ ต้นไม้ในเมืองนี่รู้สึกรกนะว่าตัดได้หรือเปล่า <laughs> มันไปตัดต้นไม้เขาทำไม Let's go อันนี้คืออะไรอ่ะ ปิดก่อนซัมเมอร์ อ้าว นี่บ้านใครครับเนี่ย โอ้โห แจ็คพอต เจอสี่คนเลย อ้าว who are you who are you เข้าไปไม่ได้ด้วย กาเทอร์ สวัสดี ขอต้อนรับสู่ Stardew Valley แรมบ้านของนักวิจัยอะไรอย่าง ก็ถ้าเกิดมีได้แบบพวกของอะไรดีๆ นี่เอามาให้เขาเลยนะครับ เขาคิดว่า อ่า เราจะได้ของดีๆใช่ไหม บอกให้ฉันรู้นะถ้าได้ของดีๆ โอ้ ได้เลยครับแบบไอ้พวกนี้นักโบราณคดีเปล่า Who are you วินเซนต์โอ้ ไม่ต้องถามแล้ว Who are you คิดว่าจะได้เจอเยอะกว่านี้ เพนนี่ โอ้ ตอนนี้ฉันกำลังสอนวินเซนต์กับเจนหรือกับแจสตอนเนี้ย แต่ว่ามันดีนะที่ได้ อ่า เจอกับบางคนที่นี่ อ่า ก็ผมเนี่ยนะครับ ตอนนี้มีอะไร อย่าบอกนะว่าไม่มีอะไร แล้วเดินเข้ามาทำไม โอ้ มันไม่มีอะไรจริงด้วย ปะแปะ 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 อันนี้มีหนังสือให้เราอ่านได้ มีหนังสือหายไปที่นี่ เสียงอะไรวะ ถังขยะ อ๋อ out of order out of order อันนี้ต้องเป็นบ้านของช่างตีเหล็กแน่นอนครับ ช่าง ฮัลโหล อ้าว มาถึงอะไรเนี่ย ดู shop เด็โอ้ สามารถซื้อพวกแร่ที่นี่ได้ฮะ อ้าว จะดูซ้ำทำไมล่ะ ที่จะดูคืออัปเกรดนะว่า โอ้ นี่เราสามารถอัปเกรดเป็นคอปปง copper อะไรที่นี่ได้ สวัสดีครับ ชื่อคลินนะ โอ้ สวัสดีกูคลิน โอเคครับ คุณคลินบาตันนะครับ คลินบาตัน ผมนี่มาแบบ The Avenger เลย เดี๋ยวเรามีเป้าหมายว่าจะไปทะเลไม่ใช่เหรอ ตึ้ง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 อันนี้ตัดได้ไหมเนี่ย อะไรที่มันไม่ได้อยู่ในฟาร์มเนี่ยจะตัดไม่ได้เลย มันเป็นจังซี่ เพลงมันเพราะเหลือเกิน ช่างไพเราะสนอหู อ้าว เข้า cutscene งอ เขาคนนี้ใช่ไหมที่มาทักเรา ฟิลลี่เนี่ย อ๋อเจ้าอยู่นั่นเองเหรอหนุ่มข้าได้ยินแล้วว่ามีคนใหม่เข้ามาในเมือง ยินดีที่ได้เจอนะ Yeah อ้าว โอ้ยกูอยู่นี่มาหลายเดือนละ ไม่ได้อะไรใหญ่ๆเลย ขายปลาดีนี่ โอ้โห ขายปลาได้ตังค์ดีอะไรเงี้ยเหรอ เก็บไว้นะ นี่คือ อ่า เขาเรียกว่าเบ็ดตกปลาใหม่นั้น แล้วก็ เมื่ออยากให้เจ้าเนี่ยได้รับเบ็ดตกปลาเก่าๆนี้ไว้ มันสำคัญกับฉันมาก เอาแล้วอยู่ๆมา เอ้า อยู่กับฉันมาตลอดทั้งชีวิต บางทีเจ้าอาจจะขายปลา ให้กับ อ่า ร้านขายของของฉันได้ โอ้ครับ โอ้ เรียบร้อย ได้เบ็ดมาแล้ว เป็นโหน้ำนี่ดีจังเลยเนี่ย ครับ น้ำดีครับ น้ำดี ละครทุย โอ้ใช่ ร้านของฉันเนี่ยจะกลับมาเปิด อ๋อโอเค ถ้าเกิดว่าคุณต้องการแบบสิ่งของช่วยเหลือ จะซื้ออะไรก็ มาหาฉันนะ แล้วก็ ถ้าพูดถึงการขายแล้วก็ <laughs> ให้มาขายได้เลยใช่ไหม จัดไป นั่งปุ้นต่อ โหครับ เกมนี้ทำดีนะ อ้าว หายไปแล้ว วาร์ปไปแล้ว นี่คือ shop เขาใช่ไหม ปะแปะปะ โอเค ตอนนี้เราเจอไปแล้ว สิบเก้า คนนะฮะ อ่า introduce ไม่ได้เหรอ <laughs> อืม อันนี้หอย อ้อมโด มีอะไรที่มันดีๆไหม ดี หอยอีกแล้ว clam crab crab เฮ้ย ต้องใช้สักสามร้อยชิ้น ไม้เนี่ยนะ มันล็อกอะบางทีมีแค่เพียงเพื่อนของอีเลียดเท่านั้นที่จะเข้าไม่ได้ อีเลียดคือใครวะ จะมาหาคำตอบกันนะฮะ ขั้นแรกคือฟาร์มในการ ทำ อ่า เขาเรียกว่า การเกษตรของผมได้หายไปแล้ว ตอนนี้อยากจะไปหาแอบิเกลมากเลยครับ แอบิเกลอยู่ไหน อ้าว บ้านผม mayor อยู่นี่ อีเวลีน อ้าว มีบ้านใครไม่รู้ตรงนี้ อ้าว มีแมปลับอยู่นี่ เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางครับ จอร์จ เอเวลิน อเล็กซ์ แบ็กสมิธ Stardew Valley and Museum เอมิลี่กับฮาเล่ โจดี้ เคน แซม บ้านปี อ้าว อาบิเกล จัดไป บ้านนี้ อ้าว มีอะไรประกาศอะไรใหม่ วัน Egg Festival วัน วันไข่ แสดงว่าอาบิเกลต้องอยู่ที่บ้านนี้ อ้าว Who are you อ้าว louis มาทำอะไรที่นี่ล่ะเนี่ย อ้าว เฮ้ย นี่กิจกรรมยามเย็นเหรอ ผมก็อยากทำ อ๋อ อยากทำก็ให้เข้ามาทำ สวัสดีครับ อ๋อ มานี้รู้สึกมีความสุขได้เห็นคุณนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ทำอะไรกันอยู่นะ โรบิน โอ้ย แขนฉันแข็งแกร่ง ขาฉันกำลังทำงาน What the fuck What the เอ้ย เฮ้ย ทุกคน ทำอะไรกัน รวมตัวคุยเรื่องอะไรกัน เดี๋ยว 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 เธอคือใคร เอมิลี่ โอ้ ฉันสามารถอ่านอะไร อะไรนะ อ่านใจบนหน้าคุณได้อะไรเนี่ย คุณควรจะอะไรเนี่ย รักมันนะที่พาริแคนเนี่ย ที่เมืองพาริแคน มองบางอย่างแล้ว โอ้ ไปหาฉันได้ที่ซาลูนนะ โอเคครับ อ่า คนนี้ใครครับ แคโรไลน์ โอ้ดูฟิตมากเนี่ย โจดี้ เออ พูดถึงโจดี้ไม่พูดถึงเรา โรบิน เราเจอกันแบบนี้แหละ โอ้โห ทุกอาทิตย์เลย โอ้แล้วครับ ดูดิ โอ้ แขนฉัน โอ้โห รู้สึกเมื่อยล้าเหลือเกิน แล้วอาบิเกลอยู่ไหน อันนี้ต้องเป็นเพื่อนที่ดีกับพี่แอร์นะ เพื่อนที่ดีกับอาบิเกล แล้วอาบิเกลไปไหน พูดถึงเอมิลี่ก็ใช้ได้นะ แต่อาบิเกลเขาไปไหนแล้วครับ Where are you อ้าว ไม่เปิดซะแล้ว อ้าว who who are you มารุ โอ้โห มีมารุด้วย โอ้ หรือเจ้าจะเป็นคนใหม่ที่ย้ายเข้ามา ฉันมารุนะ อ่า Nice to meet you Nice to meet you too อ้าว ฮาเล่ อ้าว มีปัญหาอะไรเหรอ อืม เออ ฉันมีของมาฝาก อ่า เออ เดี๋ยว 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 ฮาเล่ ฉันมีของมาฝาก ของมาฝาก ขอบคุณนะ ฉันชอบมัน โอ้โห จริงเหรอ โอ้ ขอบคุณครับ โอ้โห เขาชอบ เขาชอบในสิ่งที่เราให้ครับ เปลือกหอยเนี่ยนะ โอ้โห สุดยอดเลย แล้วอาบิเกลไปไหน ทำไมอาบิเกลไม่กลับบ้าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มารุเหรอ มารุ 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 หน่วยเมืองเล็กๆแห่งเนี้ยนะ มีเน่าใหม่เข้ามา มันเป็นอะไรที่เจ๋งมาก โอ้ครับ ขอบคุณครับ ไม่คิดว่าผมจะเจ๋งขนาดนี้ เอ้ย ผมก็อยากลองไปดูนะว่าเป็นบ้านของใคร เฮ้ย Hello who are you โอ้ Demetrius โอ้ยินดีรู้จักฉัน Demetrius เดเมทิอุสเลยเหรอวะ ฉันเป็นโหนนักวิทยาศาสตร์แล้วก็เป็นพ่อด้วย ขอบคุณสำหรับการแนะนำตัว ครับ ขอบคุณเหมือนกันครับ เดเมทิอุส นี่มันอะไรครับเนี่ย <laughs> เอาจอบไปอัดหน้าเลย อ้าว มีบ้านอยู่ตรงนี้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย Who are you ลีนัส คนแปลกหน้า สวัสดี ไม่จำเป็นต้องรู้จักฉันหรอก ฉันแค่อยากอยู่คนเดียว อ้าว อันนี้เป็นพวกเก็บกดนะฮะ นี่คืออะไร เส้นทางนี้ อันนี้บ้านใครครับ บ้านของเดเมทิอุสหรือเปล่า ชื่อมันแปลกๆนะเนี่ย โอ้ who are you โอ้หน้าเหมือนแบ็คแจ็คเลย เซบาสเตียน โอ้ เจ้าคือคนที่เข้ามาใหม่กันเหรอฮะ เอาละ จากอยู่ที่นี่ ทำไม ทำไมคุณเลือกพาริแคนทาววะ นั่นสินะ อ้าว อันนี้เป็นครอบครัวมารูไม่ต้องคุยครับ เราเข้าบ้านเขามาอยู่แล้ว เดี๋ยวนะ แน่น แน่น อันนี้บ้าน โอ้โห มีบ้านมีชั้นใต้ดินด้วย เท่ว่ะ อยากขยายบ้านแล้วสิ เฮ้ย กลางค่ำกลางคืนแล้วเนี่ย อาบิเกลกลับบ้านยังวะ ตามหาอาบิเกลครับ เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหล วันนี้โรบิน เออ เกมนี้ระบบทำดีดู ฟับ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  เห็นไหมครับว่าระบบมันดีขนาดไหนครับ ตอนนี้หวังว่าพืชผักสวนครัวของผมนี่จะเติบโตหมดแล้วนะ นี่เดินนี่ energy ลดบ้างไหม อ๋อ กดชิปเพื่อเดินช้าได้ สวัสดีครับ พี่แอร์ อาบิเกลกลับมายังวะ อาบิเกลกลับมาหรือยังวะ อาบิเกล อาบิเกลนอนแล้ว โอ้โห สองทุ่มนอนแล้วเหรอ อันนี้คืออะไร backpack upgrade ยี่สิบสี่สล็อต สองพันโก โอ้โห เป็นอะไรที่น่าจับตามาก <laughs> น่าจับตา จับ หน้า เขาเรียกว่าอะไรวะ เรียกว่า เอ่อ น่าสนใจมาก เออ แค่คำว่าสนใจนี่คิดตั้งนาน วันนี้สองทุ่มสี่สิบแล้วฮะ เรากลับที่บ้านแล้วก็ไปตอกต้นไม้นะ ตอก ตัดต้นไม้มาตอกต้นไม้อะไรล่ะ โอเค ปั๊บ อ้าว เฮ้ย โอ้โห นี่ไม่แข็งแรงพอเหรอ โอ้โห ไม่แข็งแรง ทำไม Why นี่ใช้แอค ตัดได้ทุกอย่างเลยเนี่ย เอาให้เหนื่อยตายไปเลย เดี๋ยว อยากทำงานให้ได้มากกว่านี้ ป๊อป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  เหนื่อยแล้ว มาเดี๋ยวเราไปนอนกันก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำฟาร์มกันในตอนเช้า เดินอืดเลย <laughs> เปิดรอเลยนะ อ่ะ เอาไป หอยเนี่ยเอาไป อันนี้ดูพิเศษ งั้นไม่ดีกว่า ผมง่วงเหลือเกิน ขอไปนอนก่อนนะครับ โอ้ ไม่ไหวแล้ว yes level up โอ้โห กว่าจะ level up มาบวกตังมาหนึ่งร้อยสิบ วันที่สาม